DEEPAL L ศูนย์ หก ซีดานไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจาก deepal เรทราคาไม่เกิน แปด แสน แต่ช่วงล่างคลาสเดียวกับ FERRARI พร้อม chipset กระบวนการผลิต สาม นาโนเมตร ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ก็ถือว่าเปิดตัวพร้อมราคาแล้วนะครับสำหรับ DEEPAL L ศูนย์ หก ซีดานไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจากทาง deepal ซึ่งอย่างที่หลายๆคนทราบนะครับว่าแบรนด์ deepal เป็นการร่วมมือระหว่าง สาม แบรนด์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น changan ซี เอ ที แอล และ Huawei โดยรุ่นนี้นะครับก็โชว์จุดเด่นที่เรื่องของช่วงล่าง ซึ่งใช้ช่วงล่างแบบ Magnetic Rheological Suspension หรือช่วงล่างแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งกลไกการทำงานนะครับก็เป็นการใช้ของเหลวที่ไวต่อสนามแม่เหล็กสำหรับการปรับความแข็งของโช้คอัพได้อย่างรวดเร็ว ระบบนี้นะครับจะช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ และการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น ตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมและสไตล์การขับขี่ที่แม่นยำ ซึ่งการติดตั้งช่วงล่างแม่เหล็กแบบนี้ของ DEEPAL L ศูนย์ หก นะครับก็เป็นรูปแบบเดียวกับที่ติดตั้งใน FERRARI สองเก้าหก จี ที บี ซึ่งในส่วนนี้นะครับทาง deepal ก็ได้เปรียบเทียบสมรรถนะในส่วนของช่วงล่าง ระหว่าง DEEPAL L ศูนย์ หก และ TESLA MODEL สาม ซึ่งส่วนแรกนะครับก็เป็นส่วนของการขับผ่านเนินหรือคลองจำลองนะครับด้วยความเร็วที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าหากเป็นรถสันดาปหรือว่ารถน้ำมันที่น้ำหนักเบากว่านี้นะครับก็อาจจะไม่มีเอฟเฟกต์หนักขนาดนี้แต่นี่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งน้ำหนักก็จะมากกว่ารถยนต์สันดาป การใช้ช่วงล่างแบบแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับ DEEPAL L ศูนย์ หก ก็ทำให้เกิดเอฟเฟกต์หลังจากข้ามเนินสูงหรือว่าข้ามสะพานจำลองได้ดียิ่งขึ้น แต่ทางที่ดีนะครับ ถ้าหากจะข้ามสะพานหรือข้ามเนินลักษณะนี้ก็ควรลดความเร็วนะครับ อีกหนึ่งการจำลองสถานการณ์นะครับ ก็เป็นการจำลองขับผ่านถนนในลักษณะระรวยเล่นคลื่น โดยถนนลักษณะนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ยน่าจะมีเส้นวิภาวดีรังสิตที่เป็นคลื่นจากตอม่อตลอดแนวทางนะครับ แต่ตอนนี้มีการปรับปรุงถนนใหม่แล้วเรียบร้อย ไม่แน่ใจว่าถนนลักษณะนี้มีที่ไหนอีกนะครับ ซึ่งในคลิปตัวอย่างนี้ทาง DEEPAL L ศูนย์ หก ก็สามารถขับผ่านถนนระรวยเล่นคลื่นนี้ได้อย่าง smooth กว่า อีกหนึ่งจุดของการโชว์สมรรถนะช่วงล่างของ DEEPAL L ศูนย์ หก นะครับ ทาง DEEPAL L ศูนย์ หก ได้เปรียบเทียบองศาการเอียงของตัวรถเมื่อวิ่งผ่านเส้นทางรูปแบบสลาลอม ซึ่งสังเกตเห็นได้ชัดว่าตัวรถของ DEEPAL L ศูนย์ หก นะครับ มีการโยนตัวน้อยกว่า และในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการขับรถในเมืองหรือว่าขับรถแล้วมีการเบรกไปด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่น้ำหนักเท้าหรือเปล่านะครับ แต่ว่าทาง deepal ได้ออกมาขิงว่าการออกตัวของรถยนต์ไฟฟ้า DEEPAL L ศูนย์ หก รวมถึงการเบรกนะครับ ทาง DEEPAL L ศูนย์ หก ก็ทำได้ดีกว่า การทดสอบช่วงล่างกับระบบ ไอ เอส โอ สามแปดแปดแปด ซึ่งทางเราก็เพิ่งรู้นะครับว่ามี ไอ เอส โอ เลขนี้ด้วยนะครับ โดยเป็นการทดสอบการเข้าโค้งที่ความเร็วสูงสุด โดย DEEPAL นะครับครองตำแหน่งสูงสุดในความเร็ว แปดสิบห้าจุดหก กิโลเมตร เหนือกว่า Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ แปดสิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าเทียบใน list นี้นะครับ รุ่นอื่นๆที่เราพอจะรู้จักบ้าง ก็มี mg Cyberster ที่มีการทดสอบในความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง Nissan Ariya ทำความเร็วได้ แปดสิบสองจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง Tesla Model สาม ทำความเร็วได้ แปดสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง Smart Hashtag หนึ่ง ทำความเร็วได้ แปดสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอฟ อาร์ ทำความเร็วได้ แปดสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง XPeng พี เซเว่น ทำความเร็วได้ แปดสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง Tesla Model Y ทำความเร็วได้ แปดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Porsche เจ็ดหนึ่งแปด ทำความเร็วได้ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ ทำความเร็วได้ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในเรื่องของชิปเซ็ต สาม นาโนเมตร ที่เป็นประเด็นในตอนแรกนะครับ ซึ่งทางเราก็หาตั้งนานว่ามาจากไหน สืบไปสืบมานะครับ มารู้ว่าเป็นชิป Tianji Cabin เอ ส วัน Ultra จากค่าย MediaTek ซึ่งส่วนตัวก็มองว่าตอนนี้ MediaTek Dimensity นะครับ เริ่มพัฒนาชิปเซ็ตสำหรับรถยนต์ไล่ทางฝั่งของ Qualcomm รวมถึงทาง NVIDIA แล้ว แต่อาจจะยังสู้ สอง ค่ายนี้ได้ไม่มากนะครับ โดยชิป MediaTek Tianji Cabin เอส วัน Ultra นี้นะครับทำงานด้วย เอ ไอ ระดับ Generative รองรับโมเดลใหญ่กว่า หมื่นสามพัน ล้านพารามิเตอร์ พร้อม จี พี ยู แบบ Ray Tracing ความสามารถในการประมวลผลสูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสาม Trillion Operation per Sec รองรับการแสดงผลผ่านหน้าจอพร้อมกันสูงสุดถึง สิบ หน้าจอ ความละเอียดระดับ สี่ เค ไปจนถึง แปด เค และรองรับการเชื่อมต่อ ห้า จี Wi-Fi Bluetooth จี เอ็น เอส เอส ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็เป็น ยู ไอ Interface ของ DEEPAL L ศูนย์หก ที่เรานำมาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน การออกแบบที่เน้นสุนทรียศาสตร์ตามหลัก Golden Ratio โดดเด่นด้วยชุดไฟหน้าที่ได้แรงบันดาลใจมาจากโลโก้ DEEPAL โดยเป็นไฟ ดี อาร์ แอล สาม แนวแกน พร้อมชุดไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็ก ซึ่งตรงกลางนะครับจะเป็นส่วนของไฟสปอตไลท์ส่องสว่าง กระจังหน้าเป็นแบบปิดตามสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้า และออกแบบช่องรับอากาศขนาดใหญ่เหนือลิ้นกันชน ส่วนเส้นสายตัวถังนะครับก็จะเน้นความสปอร์ตเรียบหรู มือจับประตูก็จะเป็นแบบสอด หลังคากระจกพาโนรามิกที่มีการออกแบบให้โค้งรับไปยังท้ายรถ พร้อมชุดไฟ แอล อี ดี ลักษณะคล้าย DEEPAL S ศูนย์ห้า และติดตั้งสปอยเลอร์หลังแบบ Adaptive ที่จะปรับขึ้นเมื่อรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้มีความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว สี่พันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ติดตั้งล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ส่วนการออกแบบภายในนะครับก็จะเป็นแบบเรียบหรู โดยวัสดุบุนุ่มนะครับจะให้ความรู้สึกพรีเมียม แต่มีการออกแบบช่องระบายอากาศและลายตัดเย็บอย่างประณีต พร้อมการจัดวางตำแหน่งของเบาะที่นั่งที่ให้ความสะดวกสบายและตำแหน่งใกล้พื้น เพื่อเพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ ซึ่งถ้าใครชอบนั่งรถแล้วปรับเบาะต่ำๆนะครับก็จะรู้ว่าต่อให้เราขับไม่เร็วก็รู้สึกเหมือนกับว่ารถมันเร็ว ในส่วนของฝั่งคนขับนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน สไตล์ Racing จอ เอ อาร์ เอช ยู ดี ขนาด ห้าสิบ นิ้ว ส่วนจอกลางนะครับก็จะเป็นจอทัชสกรีนขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว พร้อมติดตั้งชิปประมวลผลกระบวนการผลิต สาม นาโนเมตร กระบวนการผลิตเดียวกับชิปเซ็ต Apple เอ สิบแปด ถัดลงมานะครับจะเป็นช่อง Air Wireless Charger ช่องวางแก้วน้ำที่เคลมว่าวางแก้วขนาดใหญ่ได้ อุโมงค์สำหรับเก็บของและเสียบ ยู เอส บี และช่องเก็บของ ส่วนด้านขุมพลังนะครับ จะมีทั้งรุ่นไฟฟ้าล้วนและ อี อาร์ อี วี โดยรุ่นไฟฟ้าล้วนมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง สองร้อย กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยหกสิบแปด แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ให้เลือก สอง ขนาดนะครับ โดยจะมีขนาด ห้าสิบหกจุดหนึ่งสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร และแบตเตอรี่ขนาดความจุ หกสิบแปดจุดแปดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ส่วนรุ่น อี อาร์ อี วี นะครับ มากับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร พละกำลัง เก้าสิบเจ็ด แรงม้า ปั่นไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า โดยมีแบตเตอรี่ขนาดความจุ ยี่สิบแปดจุดสามเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร โดยอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับ ซึ่ง DEEPAL L ศูนย์ หก ใช้ช่วงล่าง Magnetic Rheological Suspension หรือว่าช่วงล่างแบบแม่เหล็กไฟฟ้า รูปแบบเดียวกับที่ติดตั้งใน Ferrari สองเก้าหก จี ที บี ช่วยให้การเข้าโค้งไม่เอียง ไม่โดดเนินกระแทก ทำให้ขับขี่ได้มั่นใจยิ่งขึ้น ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับ ก็ถือว่า DEEPAL L ศูนย์ หก จะขนาดเล็กกว่า DEEPAL L ศูนย์ เจ็ด เล็กน้อย แต่สมรรถนะดีกว่าค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแรงรวมถึงช่วงล่างนะครับ ส่วนราคาของ DEEPAL L ศูนย์ หก นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน ไปจนถึง หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว หกแสนแปดหมื่น ไปจนถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งถ้าจะเอาออปชั่นแบบจัดเต็มนะครับ ก็น่าจะบวกอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือราว เก้าหมื่น บาท เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND